สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูผาคำหล่อกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนรินทร์ ปลื้มใจ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอิทธิพัฒน์เทียนงามกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปี 5 ครับ
พวกเราเป็นนักเรียนแกนนำฐานการเรียนรู้ที่ 4 เลี้ยงปลาผาเติบโต ขอเสนอผลการดำเนินงานดังนี้ครับ การเลี้ยงปลาดุกมุ่งพัฒนาทักษะด้านอาชีพ มีความสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ความรู้ มีความเข้าใจ มีทักษะในการเลี้ยงปลาดุก การเตรียมสถานที่เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับจำนวนปลาดุก จำนวนปลาดุกที่เลี้ยงมีความเหมาะสมกับขนาดของบ่อ การให้อาหารเหมาะสมเพียงพอกับจำนวนปลาดุก มีการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน หมั่นดูแล เฝ้าระวังโรค เมื่อปลาดุกโตถึงเวลานำเข้าสู่โครงการอาหารกลางวัน และนำออกจำหน่ายสู่ผู้ปกครองและชุมชนเป็นรายได้ระหว่างเรียน ทำให้พออยู่พอกินครับ
นอกจากนี้ยังนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและสามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ มีการประชาสัมพันธ์ขยายผลทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน มีการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ ฝึกการทำงานเป็นทีม สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการเลี้ยงปลาดุก มีความรับผิดชอบ ขยัน อดทน มีความพอเพียง และมีความเพียรในการเลี้ยงปลาดุก ประหยัด เรียบง่าย ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และช่วยดูแลรักษาแหล่งน้ำให้ยั่งยืนคงอยู่ต่อไปครับ
และยังสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs ข้อ 1 ขจัดความยากจน ข้อ 2 ขจัดความหิวโหย ข้อ 3 การมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ข้อ 4 การศึกษาที่ดี มีคุณภาพ มีความเท่าเทียม เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ และข้อ 12 แผนการบริโภคและการผลิตที่ยั่งยืน และยังสอดคล้องกับพระบรมราชโอวาท มีอาชีพ มีงานทำ ขอบคุณครับ
พวกเราขอขอบคุณครับ